สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้าหญิงแล้วก็เจ้าชายทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะ ทุกๆคน ต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยสำหรับการกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่ง แล้วก็คอมเมนต์ที่น่ารักที่มาแชร์เรื่องราวความรักความรู้สึกของทุกๆคนให้ได้รับทราบกันนะคะ เป็นเกียรติมากๆจริงๆจากใจรับไว้เป็นพลังงานที่ดีๆในทุกๆวัน เพื่อฟังแล้วจะได้มีความสุขนะคะ topic ของเราวันนี้นะคะ เราจะมาเล่นใน topic ที่ว่า ข่าวดีจากความรักของคุณวันนี้นะคะ สามน้องหูกระต่ายนะคะ หนึ่ง สอง สาม นะคะ ใครที่คิดถึงน้องปุกปุยรอก่อนนะคะ เดี๋ยวเดือนหน้าน้องปุกปุยจะกลับมา เราจะเราจะกลับเข้าไปสู่สถานที่ของเราที่เคยมานะคะ <laughs> โอเคค่ะ ทำสมาธิให้นิ่งเลือกไม่ได้กดหยุดไว้ก่อน ใครเลือกได้แล้วเดี๋ยวเราไปดูสีที่หนึ่งกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกน้องสีแดงนะคะ น้องหูกระต่ายสีแดงนะคะ กับ topic ของเรา ข่าวดีจากความรักของคุณวันนี้มีอะไรมาดูซิ ข่าวดีจากความรักของคุณวันนี้ โอ้โห การแต่งงานเหรอคะเนี่ย การแต่งงาน การ commitment นะคะ The Hierophant นะคะ คุณจะได้แต่งงานอย่างแน่นอนเลย แล้วคุณจะได้จดทะเบียนสมรสนะคะ คุณจะได้เข้าสู่ประตูวิวาห์แบบถูกต้องตามกฎหมาย แบบตามประเพณีเลยทีเดียว คุณจะต้องมีข่าวดีแน่ๆนะคะ ข่าวดีเป็นข่าวดีที่คุณต้องการ ที่คุณรอคอย เป็นความรักที่เป็นรักแท้ที่ได้แต่งงานกันจริงๆนะคะ เป็นความรู้สึกของความโรแมนติกมากๆนะคะ ถ้าคุณได้แฟนต่างชาติคุณจะอาจจะได้เข้าโบสถ์นะคะ หรือว่าทำพิธีไทยแล้วก็ไปทำพิธีเข้าสู่ประตูวิวาห์ในโบสถ์ก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้น การ commitment การจริงจังในเรื่องความสัมพันธ์นะคะ การ ขยับสถานะความสัมพันธ์นะคะ ก็ได้ถ้าใครกำลังอยู่ในช่วงคุยๆ หรือว่ากำลังจะได้เจอกับใคร คุณอาจจะได้เจอกับใครบางคนที่เข้ามานะคะ ทำให้คุณรู้สึกว่าได้แต่งงาน มีอนาคตในเรื่องของแต่งงานเป็นรักแท้จริงๆนะคะ ได้ทำอะไรตรงไปตรงมานะคะ ซื่อสัตย์ต่อกัน แล้วก็มั่นคงต่อกัน เป็นรักเดียวใจเดียวซึ่งกันและกันนะคะ ดีมากๆเลยนะคะ หล่นออกมาแล้วนะคะ ธาตุลมนะคะ ลมมากๆเลยทีเดียว King of Swords นะคะ ราชาดาบ นะคะ บุคคลคนนี้เป็นคนที่ friendly ดูดีมีเสน่ห์มากๆเลยนะคะ เป็นคนที่มีเหตุผลมากๆ ใช้เหตุผลเหนืออารมณ์ของตัวเองนะคะ ทำอะไรก็ต้องมีเหตุผล เวลาคุณจะเถียงกับเขา คุณจะต้องมีเหตุผลนะคะ มากๆเลย เขาจะไม่ใช้อารมณ์เลยนะคะ เป็นคน friendly ดูดีมีเสน่ห์นะคะ ดูบุคลิกภาพดี ดูหล่อนะคะ ดู ดูดีมีสไตล์นะคะ เป็นคนช่างพูดช่างจานะคะ โรแมนติกนะคะ จะเข้ามาแต่งงานกับคุณนะ เห็นไหมคะ คู่กันเลยนะคะ ตัวตนธาตุลมนะคะ คนมีเสน่ห์ อู้ Ten of Pentacles สิบเหรียญ เขาอาจจะเป็นคนที่มั่ง มั่งคั่งกับตัวเองนะคะ คืออาจจะเป็นผู้นำก็ได้ ระดับผู้นำขึ้นไป ผู้บริหาร ระดับ ซี อี โอ นะคะ มีทรัพย์สมบัตินะคะ กับตัวเอง เป็นคนที่สมถะดูดีนะคะ มีเสน่ห์ คนคนนี้นะคะ มีพร้อมทุกอย่างเลย หน้าที่การงานการเงินนะคะ อยากที่จะเข้ามา support ดูแลคุณ เขาจะเข้ามาแต่งงานกับคุณ อย่างที่คุณไม่ต้อง คุณไม่ต้องทำอะไรเลย คุณจะสบายมากๆ คุณจะดูให้เขาจะดูแลคุณทุกเรื่องเลยนะคะ เข้ามา support ดูแล ไม่ให้คุณต้องร้องขอเลยทีเดียวนะคะ จะเข้ามาทำให้เรื่องราวระหว่างคุณกับเขามีความมั่นคงมั่งคั่งมากๆในเรื่องความสัมพันธ์ การแต่งงานแบบ แบบที่มีแต่ความสุขความมั่งคั่งนะคะ ความรวมสมบูรณ์มากๆเลยนะคะ คนคนนี้ เขาอาจจะมีพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะคะ สิบเหรียญ คุณจะมีอนาคตที่พร้อมทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็ perfect มากๆ โอ้ ตัวตนของคุณนะคะ ธาตุดินนะ คุณเป็นธาตุดินนะคะ ธาตุดินคุณเป็นคนที่รักเดียวใจเดียวอยู่แล้ว มีความมั่นคงอยู่แล้ว นิ่งๆเงียบๆนะคะ มีไลฟ์สไตล์เป็นของตัวเองนะคะ รักธรรมชาติ แล้วก็แต่งตัวดูเรียบๆ ดูดี มีเสน่ห์นะคะ เป็นคนมั่นคงมากๆเลย เป็นคนดื้อเหมือนกันนะคะ ดื้อรั้นเหมือนกันนะคะ แล้วก็ถ้าคุณคุณมี power ที่ที่คล้ายๆ คุณมี power ที่ต่างกัน หรือ power ภายในใจ หรือความรู้สึกภายในใจคุณจะเหมือนกัน ถ้าเขามี power ที่สูงกว่านะคะ เขาก็จะทำให้คุณรู้สึกว่าเท่าเทียมกัน แล้วก็ไปต่อในเรื่องความสัมพันธ์ได้ แต่ถ้าคุณไม่ได้มี power ที่เท่ากับเขาหรือน้อยกว่าเขาเนี่ย แต่จิตใจของคุณนะคะ เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังของความเป็นผู้นำ พลังของหญิงแกร่ง หญิงเข้มแข็งนะคะหรือว่าชายหนุ่มเข้มแข็งนะคะ ก็สลับตัวตนนะคะ เพราะฉะนั้นคุณมั่นคงและคุณรักเดียวใจเดียวมากๆ แล้วคุณเป็นคนที่ดี คุณงดงามนะคะ ธาตุดิน คุณเป็นคนที่มองความสัมพันธ์นะคะ แบบออกมาเยอะไปนะคะ <laughs> แบบจับต้องได้สัมผัสได้ แล้วก็ทุกครั้งนะคะ ที่คุณมองหาความรัก คุณจะมองหาความรักแบบจริงจัง คุณจะจริงจังกับทุกคนที่ผ่านมา แต่ที่ผ่านมาอาจจะทำให้คุณรู้สึกเสียใจนะคะ แต่คนคนนี้นะคะ จะเข้ามาทำให้เรื่องราวระหว่างคุณกับเขาเป็นจริงได้ แล้วก็ต้องการแต่งงานนะคะ Temperance คุณสองคนจะได้มีอารมณ์ของการปรับความเข้าใจนะคะ ซึ่งกันและกันเกิดขึ้น แน่นอนมันจะต้องมีการปรับความเข้าใจ เพราะว่าคนสองคนอยู่ไกลกัน มีความแตกต่างกัน ยังไงก็ต้องปรับความเข้าใจนะคะ ตัวตนของคุณธาตุน้ำก็ได้ค่ะ ธาตุน้ำเป็นคนที่รักธรรมชาติรักทะเลนะคะ เป็นคนที่แบบอุดมสมบูรณ์กับตัวเองนะคะ มีความสุขกับตัวเอง อยู่ได้ด้วยตัวเอง น่ารัก อ่อนโยน อบอุ่น แล้วก็จิตใจดีมากๆเลยนะคะ คุณจะได้เปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งใหม่ๆนะคะ คุณจะได้เปลี่ยนแปลงไปทางที่ดีมากๆเลย เพราะว่าไพ่สวยงามมากๆ ข่าวดีนะคะ จากความรักของคุณวันนี้คุณจะได้แต่งงานนะคะ กับตัวตนที่พูดไปนะคะ เขาอาจจะเป็นธาตุลม ธาตุดิน ธาตุน้ำก็ได้ หรือว่าธาตุอะไรก็ได้นะคะ พลังงานรวม เป็นคนที่มีพร้อมทุกอย่างนะคะ ในเรื่องของสถานะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามอย่างที่บอกไป แล้วก็จะได้ปรับเปลี่ยนไปสู่สิ่งใหม่ๆนะคะ การเริ่มต้นในสิ่งใหม่ๆที่เกิดขึ้นนะคะ ต้องการการแต่งงาน ต้องการ ต้องการประสบความสำเร็จในเรื่องการเงินการงานอะไรก็แล้วแต่คนคนนี้จะเข้ามา support ทำให้คุณยิ่งประสบความสำเร็จนะคะ ในเรื่องของหน้าที่การงานการเงินมากๆยิ่งขึ้นด้วย แล้วคุณจะได้แต่งงานด้วยนะคะ ข่าวดีมากๆเลยนะคะ กองที่หนึ่งวันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ฟังไว้เป็นพลังงานนะคะ ขอบคุณมากๆเลยสำหรับการติดตามรับชมนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ ขอให้วันนี้มีความสุขมากๆ รักษาสุขภาพกันด้วยไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่สองนะคะ น้องหูกระต่ายสีเหลืองพาสเทล เหลืองมัสตาร์ดนะคะ ข่าวดี จากความรักของคุณวันนี้นะคะ มีอะไร อู้ ออกมาแล้วนะคะ The High Priestess คุณเป็นคนมีเสน่ห์ลึกลับน่าค้นหามากๆเลยนะคะสองไม้เท้า คนทางไกลนะคะ คนทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติต่างภาษา รอคอยนะคะ หรือคุณจะได้เจอคนคนนี้นะคะ ที่เขารอคอยที่จะได้มาเจอกับคุณนะคะ The Tower มันจะมีเรื่องเรื่องบางเรื่องที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัวนะคะ The High Priestess คุณหรือเขาอาจจะมีสัมผัสพิเศษนะคะ ตัวตนของเขามาแล้วเก้าถ้วยนะคะ เขาเป็นคนทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติต่างภาษาได้เป็นเก้าถ้วย เป็นคนที่อุดมสมบูรณ์กับตัวเองนะคะ enjoy กับชีวิตโสดของตัวเอง สามารถอยู่คนเดียวได้สบายๆนะคะ อาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้ หรือคนคนนี้มีพร้อมทุกอย่างหน้าที่การงานการเงินนะคะ อยู่ได้ด้วยตัวเองมีความสุขได้ด้วยตัวเอง happy แล้วก็ enjoy กับชีวิตโสดมากๆนะคะ มีเพื่อนฝูงเยอะ เป็นคน friendly แล้วก็เป็นคนที่ดูดีมีเสน่ห์นะคะ เพราะฉะนั้นคุณอาจจะได้เจอเขาอย่างกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัว หรือว่าอาจจะได้ข่าวคราว หรืออาจจะได้พบเจอกันแบบกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัว หรือว่ามันจะมีเรื่องอะไรที่เกิดขึ้นแบบกระทันหันนะคะ คนทางไกล สองดาบ สองดาบการคิด อืม The Empress นะคะ คุณจะได้เป็น The Empress ของใครคนใดคนหนึ่งแหละนะคะ ที่เป็นคนทางไกลคนนี้ คนคนนี้เรื่องราวระหว่างคุณกับเขานะคะ มันจะต้องมีอะไรที่กระทันหันเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็มีเรื่อง อ่า สองดาบ สองดาบเหมือนกับว่า เขาคิดอยู่อะค่ะว่าเขาจะทำยังไงดีนะคะ เขาคิดอยู่ว่าเขาจะหาหนทางหรือว่าอะไรยังไงเพื่อที่จะเข้าหาคุณ คุณหรือเขาอาจจะมีเซนส์สัมผัสที่ดีอย่างที่บอกนะคะ พ่อม่ายแม่ม่าย The Empress คุณเป็นคนที่เหลือค่ามากๆ คุณงดงามมากๆเลย เห็นไหมคะ คุณ คุณดูดี คุณสวย คุณดูดีมีเสน่ห์มากๆ คุณเจอเรื่องราวความรักที่เจ็บปวดมาอย่างมากมาย ผ่านประสบการณ์ที่แสนสาหัสมาอย่างมากมายนะคะจนทำให้คุณเข้มแข็งและแข็งแกร่งได้มาขนาดนี้ คุณพร้อมที่จะแต่งงาน พร้อมที่จะมีความรักที่ดี พร้อมที่จะมอบความรักนะคะ ดั่งดวงใจนะคะ รักเดียวใจเดียวให้กับเป็นรักแท้ของคุณเท่านั้นนะคะ คุณพร้อมที่จะมอบหัวใจนั้น พร้อมที่จะเทคแคร์ดูแลใครสักคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นคนคนนี้อยากที่จะเข้ามาหาคุณมากๆเลย เก้าถ้วยนะคะ เขาต้องการที่จะเข้ามาเขาชอบคุณอยู่นะคะ เขาชอบคุณอยู่แล้วเขาอยากที่จะเข้ามาหาคุณ อยากที่จะเดินทางมาเจอกับคุณ มันจะมีอะไรที่อย่างที่กระทันหันที่ที่บอกไปนะคะ คุณหรือเขาอาจจะมีเซนส์สัมผัสพิเศษ คนคนนี้อาจจะมองคุณไม่ออกก็ได้ว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขานะคะ เขารู้สึกว่าเขาคิดสับสนซับซ้อนกับคุณมากๆเลยนะคะ เขาดูคุณไม่ออก คุณเป็นคนที่ลึกลับมีเสน่ห์น่าค้นหามากๆนะคะ ทายใจคุณไม่ออกเลย เดาการกระทำเดาคำพูดอะไรคุณไม่ออกนะคะคนคนนี้อยู่ทางไกลแล้วก็เฝ้ามองอนาคตนะคะกับคุณมีความใจร้อนมีความร้อนรนอยากที่จะมาเจอคุณอย่างกระทันหันเหมือนกัน มันจะมีอะไรเกิดขึ้นอย่างกระทันหัน สองดาบเป็นการคิดทบทวนหรือว่าเป็นการนิ่งๆกันไประหว่างคนสองคนหรือเปล่านะคะ หรือมีอะไรบางสิ่งบางอย่างมันจะ ทำให้ได้ต้องตัดสินใจนะคะกำลังกำลังอยู่ในช่วงของการ การเฝ้าดูเฝ้ามองนะคะ แล้วก็การตัดสินใจนั่นเองนะคะ เป็นเหมือนกับว่าเขารู้สึกว่าคุณคือ คนที่อยู่ภายในใจของเขา นะคะ The Empress คุณงดงาม คุณเป็นคนที่ perfect ที่สุดในใจของเขานะคะ เขาจะมาทำให้คุณรู้สึกว่า โชคดีคนหนึ่ง แต่เขามีความรู้สึกว่ามีความประหม่าเหมือนกัน มีความคิดมาก มีความคิดลังเลเหมือนกัน แล้วกำลังคิดอยู่ว่าจะทำอย่างไรดีนะคะ ว่ามันจะเป็นไปในทิศทางไหน เขาชื่นชอบคุณมากๆนะคะ เก้าถ้วย เขาชื่นชอบคุณมากๆ แล้วเขาอยากเจอคุณมากๆเลยนะคะ คุณมีเสน่ห์ต่อใจเขามากๆเลย เพราะฉะนั้นมีคนแอบชอบคุณอยู่นะคะ มีคนแอบชอบคุณอยู่ มีคนยกย่องคุณเป็น The Empress เลยทีเดียว คุณเลอค่า คุณงดงาม มีค่ามากๆ เพราะฉะนั้นเก้าถ้วยบุคคลคนนี้นะคะ เขาชื่นชอบคุณอย่างมากเลยนะคะ แล้วเขาก็อยากที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ให้ได้ดีเหมือนกัน ให้มันเป็นไปทางที่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นเฝ้ารอคอยแล้วก็เฝ้ารอการตัดสินใจนะคะ อยู่อยากที่จะไขว่คว้า The Empress นี้เหลือเกินนะคะ เพราะฉะนั้นมีคนแอบชอบคุณมากๆเลยทีเดียว แล้วก็อยากมาเจอคุณด้วยนะคะ เห็นคุณงดงามและคุณเลอค่ามากๆ คนกองที่สองนะคะ นี่คือข่าวดีจากความรักของคุณวันนี้ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชม เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ ขอให้วันนี้ทุกคนมีความสุขมากๆนะ รักษาสุขภาพกันด้วยไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่สามนะคะ น้องสีฟ้านะคะ หูกระต่ายสีฟ้าพาสเทลนะคะ มาดูซิกับ topic ของเราข่าวดีจากความรักของคุณวันนี้นะคะ เป็นยังไงบ้างนะ อู้ออกมาแล้วนะคะ เป็นข่าวดีที่ดีมากๆเลยนะคะ สามไม้เท้า คนที่เป็นทางไกลนะคะ ต่างถิ่นต่างแดน ต่างชาติ ต่างภาษา Six of Cups คนอดีตในอดีตชาติของคุณ หรือคนที่คุณคุ้นเคย รู้จักมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะคะ เขารอคอยการเดินทางมาเจอกับคุณมาก เขาคิดถึงคุณนะคะ มันมีความคิดถึงมากๆเลยทีเดียว คุณจะได้เจอคนที่รู้จักมาก่อนนะคะ รู้จักมาก่อนแล้ว ก่อนหน้านี้แล้วก็นานมากแล้วนะคะ หรือถ้าคุณไม่เคยได้รู้จักกับเขามาก่อน จะเป็นคนในอดีตชาติของคุณนะคะ จะเป็นคนที่คุณเจอกันครั้งแรก คุณจะรู้สึกว่าพบรักครั้งแรกเป็นรักแรกพบเลยทีเดียว จะตกหลุมรักซึ่งกันและกัน จะรู้สึกว่าคุ้นเคยมากๆ เหมือนเคยเจอกันมาก่อนนะคะ รู้สึกว่ามีความอบอุ่น มีความคุ้นเคย มันมีความรู้สึกเก่าๆ เหมือนเคยรู้สึกแบบนี้มาแล้ว เหมือนเจอเขามาแล้ว เหมือนกับได้เห็นหน้าเขามาแล้ว ทำไมมันคุ้นเคยเหลือเกินทั้งรอยยิ้ม ทั้งน้ำเสียง ทั้งรูปร่าง ทั้งหน้าตา ทุกสิ่งทุกอย่าง ทำไมมันประทับอยู่ในใจมากๆเลย และเขาก็จะรู้สึกกับคุณแบบนั้นเหมือนกัน เขาจะสงสัยเหมือนกันว่านี่มันเกิดอะไร นี่มันคืออะไร ความรู้สึกอะไร ที่คุณและเขาจะต้องหาคำตอบ ให้ ให้ หาคำตอบนะคะ ให้ตัวเองทั้งคู่เลยนะคะ แม้ว่าจะมีความห่างไกลกันเกิดขึ้น แม้ว่าจะมีความห่างยังไง ต่างกันยังไงนะคะ คนสองคนก็จะรอคอยการได้มาเจอกัน รอคอยที่จะมาสร้างความสัมพันธ์ ที่จะมาผูกพันกันด้วยหัวใจนะคะ มันมีความเก่าๆ รู้สึกแบบเป็นคนในอดีตชาติของคุณที่คุณกับเขาร้องขอ ขอให้ได้เจอกันมานาน ขอให้ได้เจอกันนะ ให้ได้เจอกันได้สุขสมหวังกันสักทีในชาตินี้นะคะ แล้วก็ เป็นคนที่คุณ ร้องเรียกอยู่ในใจ เพราะว่าอยากเจอคนที่ใช่ อยากเจอรักแท้ รักแท้ที่รอคอยกันมานานแสนนาน ก่อนที่คุณยังไม่เจอเขา คุณอาจจะรู้สึกว่า รอคอยใครสักคนหนึ่ง แล้วก็รู้สึกว่าตามหาความรัก แต่สุดท้ายคนที่เข้ามาแต่ละครั้ง มันกลับ ไม่ใช่นะคะ เหมือนจะว่าใช่ แต่พอได้อยู่ด้วยกัน พอได้ใช้ชีวิตด้วยกัน พอได้ เดินความสัมพันธ์กันต่อไป กลับไม่ใช่ กลับทำร้ายหัวใจคุณ กลับต้องเลิกรากันไป เพราะฉะนั้นเวลาที่คุณเจอกับเขาคนนี้ คุณจะรู้สึก มีความสุขมากๆนะคะ คุณจะมีแต่ความสุข คุณจะไม่มีความที่ทุกข์ที่เสียใจเลยนะคะ มีความสุข มีความอบอุ่น มีความคุ้นเคย แล้วก็มีความมั่นคงมากๆเลยในภายจิตใจนะคะ มาดูอีกซิ สามถ้วย คุณจะได้แต่งงาน คุณจะได้เฉลิมฉลองนะคะ เรื่องราวดีๆ แล้วก็ความสุขสมหวังเกิดขึ้น สิ่งที่สวยงามรออยู่มากๆเลย คนในอดีตชาติจะกลับมาแต่งงานกับคุณในชาตินี้ จะมีแต่เรื่องราวดีๆนะคะ เกิดขึ้น นะคะ ความสุขสมหวังรอคุณอยู่นะคะ การรอคอยกับคนทางไกลเห็นไหมคะว่าไม่ได้มาเล่นๆด้วยสิบดาบ นะคะ สิบดาบในที่หมายถึงทุกสิ่งทุกอย่างความเจ็บปวดเสียใจจะจบลงนะคะ เดวิล อุปสรรคและปัญหาต่างๆ คุณกับเขาต้องมีอุปสรรคและก็ปัญหาแน่นอนนะคะ เดวิล มันเป็นความรู้สึกของ อุปสรรคแล้วก็ความเสน่หาความเพรียกหาขออีกหนึ่งใบ Judgment เห็นไหมคะว่ามีใครคนใดคนหนึ่งนะคะ ในที่นี้อย่างที่บอกมา เขาอยากที่จะมาเปิดเผยความในใจกับคุณให้ให้รู้ เขาอยากที่จะจบเรื่องราวความการรอคอยนะคะ อยากจะจบการรอคอยนี้ลงไป เสน่หาเพรียกหามากๆเลยนะ หัวใจมันร่ำร้องมาที่คุณนะคะ แล้วก็ต้องการที่จะเปิดเผยความในใจหรือว่าพูดคุยกับคุณ เรื่องราวระหว่างคุณกับเขา เรามาตกลงกันสิว่า เราจะเอายังไงดี เราจะไปต่อในความรักความสัมพันธ์เรายังไง เราจะเริ่มต้นความสัมพันธ์แบบไหนนะคะ เราจะทำแบบไหนให้ความสัมพันธ์ของเราสามารถที่จะอยู่ด้วยกันได้ อยู่ด้วยกันได้ไปตลอด หรือว่าถึงขั้นแต่งงานกันนะคะ อยากที่จะเดินหน้าสู่ความสัมพันธ์แบบคู่รัก แล้วก็อยากที่จะจริงจัง แล้วก็อยากที่จะเปิดเผยความในใจหรือว่าต่างคนต่างพูดคุยความในใจซึ่งกันและกันให้มันกระจ่างนะคะ แล้วก็ตกลงกันว่าเราสองคนจะเป็นไปยังไง จะเอายังไงดีนะคะ นี่คือ ไม่ได้มาเล่นๆด้วยสามไม้เท้านะคะ เป็นคนที่คุณคุ้นเคยและรู้จักดีอยู่แล้ว หรือเป็นคนที่ เป็นคนในอดีตชาติของคุณที่อยากกลับเข้ามาแต่งงานกับคุณ อยากเจอกับคุณมากๆ อยากเดินทางมาเจอ อยากดินเนอร์ อยากทานข้าว อยากทำให้เรื่องราวระหว่างคุณกับเขา มันกระจ่าง มันเคลียร์นะคะ มีการชัดเจนเกิดขึ้น อยากจะจบเรื่องราวการรอคอย หรือว่าปัญหาอะไรค้างคาในใจเกิดขึ้น Devil เป็นความเพรียงหาความเสน่หาความรุ่มร้อนภายในใจความเร่าร้อนที่อยากเจอเหลือเกิน อยากที่จะจบปัญหานี้ลงแบบภายในใจมันมันระอุไปหมดแล้วนะคะ มีความไม่สบายใจแล้วก็อึดอัด เพราะฉะนั้นมันเป็นอะไรที่เสน่หามากๆนะคะ คนกองที่สามนะคะ นี่คือข่าวดีจากความรักของคุณวันนี้ มีคนทางไกล คนในอดีตชาติ คนที่คุณคุ้นเคยรู้สึกว่าเป็นคนที่ใช่ซึ่งกันและกันนะคะ รอคอยการตามหามาเจอกับคุณอยู่นะคะ อย่างไม่ได้มาเล่นๆด้วย อยากแต่งงาน อยากเจอ อยากพัฒนาความสัมพันธ์ ทุกสิ่งทุกอย่างจะจบลงไป คุณจะได้รับข่าวดีแน่นอนนะคะ กับเขาอาจจะตกลงปรงใจกันแบบเพื่อน หรือว่าตกลงปรงใจกันพัฒนาความสัมพันธ์ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับคนสองคนจะตัดสินใจซึ่งกันและกันนะคะ ขอบคุณมากๆเลยสำหรับการติดตามรับชม ฟังไว้เป็นพลังงานดีๆนะคะ ทุกคน ขอให้ทุกคนวันนี้มีความสุขมากๆ แล้วก็รักษาสุขภาพกันด้วย เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ ไปแล้ว สวัสดีค่ะ